ห่อละยี่สิบบาทครับห้าห่อส่งฟรีครับตรงนี้ช่วงวิกฤตนะ โควิดระบาด
รอขึ้นซื้อ
รอขึ้นซึงแซบไม่แซบไม่รู้จะรู้ก็ต่อเมื่อได้ลองแล้วฮะ ตกเก้าอี้ได้เมียใหม่อยู่เนี่ย <laughs> หมกลาวๆโดยน้องเอมสาวลาวนะนี่หอมไหม
หอมหิวเลย
หอมหอม ลูกค้ามารับถึงร้านนะครับค้ามารับนะครับผมขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
หมกหน่อไม้ใส่ไก่
เดี๋ยวรอบหน้าเป็นประกวดนะ
เดี๋ยวผมกับน้องเอมจะวิ่งส่งนะครับเดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้าก่อนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายคลิปลง YouTube ด้วยนะเนี่ย
จริงเหรอ
จริง
สวยหรือเปล่าหนูอะ ไม่น่ะ
เนี่ยเจ๊กรเจ้าของบ่อบูสกายครับ
รอกินนะนี่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับผม
ค่ะ
ไอ้กล้องไอ้กล้องสวัสดีครับหน้าสดจะไอ้กล้องนิดนึง <laughs> ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณพี่บุญค่ะ
มีสีสันไหมชีวิตเราได้รู้ซึ้งถึงคุณค่านะฮะเงินหายากครับช่วงนี้เจอกับวิกฤตเศรษฐกิจแล้ววิกฤตโควิดเข้าไปนะโอ้โหแทบสลบครับผมสวัสดีครับแซ่บในซอยโคราชมาแล้วครับผมนี่ครับ หมกหน่อไม้ ไก่นะครับนี่ครับ กำลังผลิตนะครับ ตอนนี้ เรามีน้องเอมนะครับเป็นคนปรุงครับน้องเอม น้องเอมเป็นคนปรุงนะครับเมนู
สวัสดีค่ะ
หมกหน่อไม้ใส่ไก่นี่ครับมีอันนี้ คุณพลเมียนะครับ
สวัสดีค่ะ
แผนก เซ็ตใบตองครับจากแล้วก็มีน้องหนึ่งครับน้องหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
อืมแผนกห่อนะแผนกห่อ ลองด้วย ใบยอนะครับ วันนี้อยู่ในช่วงวิกฤตโควิดครับ ต้องเอาตัวรอดนะในการ <laughs> ทำ เมนูส่งขายครับเราจะ Delivery นะครับ โดยตัวผมเองนะครับ <laughs> วันนี้จะขี่แว้นมอเตอร์ไซค์ครับส่ง ออเดอร์นะครับหมกหน่อไม้ใส่ไก่ครับ ถึงท่านลูกค้าทุกคนนะครับ
แล้วก็
ที่สั่งมาครับ เดิมทีทำกินเล่นครับที่ลง YouTube ไปเมื่อรอบที่แล้วนะครับ ทำไปทำมาครับมีลูกค้าและคนรู้จักเพื่อนในเฟซนะสนใจอยากให้ ผมทำขายนะเอาจัดให้ช่วงนี้ไม่มีรายได้เลยครับ จัดสักนิดพอจะได้มีรายได้ให้น้องเอมนะซื้อขนมกิน <laughs> นี่ห่อนี่กำลังห่อครับเมื่อกี้เอาขึ้นซึ้งไปรอบนึงนะครับ ห่อยี่สิบบาทครับเนี่ยครับ มีไก่ด้วยนะครับไม่ได้หน่อไม้อย่างเดียว น้องเอมกำลัง ตักนะ ห่อละยี่สิบบาทครับห้าห่อส่งฟรีครับพื้นที่บริเวณตัวเมืองนะฮะ <laughs> โคราชครับ
เอามาเห็น
ไม่มีค่าส่งนะไม่มีค่าส่งส่งฟรีนะ ผักด้วยห่อด้วย ห่อสวยๆนะ ลืมใส่ใบยอหรือเปล่า
ลืม ลืมใส่
แหมมีลืมใส่ใบยอนะ เดี๋ยวลูกค้าบอกเอ๊ะทำไมลืมใส่ใบยอ ที่ไหนได้เมื่อกี้ผมห่อไปห้าหกห่อ <laughs> ลืมใส่ใบยอ
ใส่
แหละผลิตกันครับ ช่วงนี้ช่วงวิกฤตนะ โควิดระบาด ลำบากหมดเลยครับ ไม่มีรายได้ฮะตรงนี้ครับ เริ่มทดลองตลาดก่อนครับ
ลำบาก ลำบากอะไรไม่ต้องทำอะไรเลยนอนอย่างเดียว
ทำส่งหา <laughs> นอนไม่มีเงิน
เอ๊ะงานก็ไม่ได้ทำทำไมเงิน
เขื่อนก็โดนสั่งปิดครับของโคราชทั้งหมดครับ ทั้งเขื่อนทั้งอ่างเก็บน้ำครับ ยี่สิบสามสิบกว่าที่ครับ สั่งปิดหมดครับ ห้ามเอาเรือลง ห้ามลงน้ำเรียบร้อยครับ ทำคลิปตกปลาก็ไม่ได้ เดี๋ยวทำคลิปทำอาหารนะครับ
แทงมือคนกับแทงนี่
ส่งอาหาร ไหนน้องเอ็มห่อสวยเปล่า
เหมือนคนเลย
เมียห่อเป็นป่ะเมีย
ไม่ไม่รู้เหมือนกันเคยห่อตอน เด็กๆอ่ะห่อช่วยยายอ่ะ
อย่าอย่างั้นอย่าทำเลยไปแหนกไปนึ่งแล้วกันจัดจัดแต่งจัดแต่งจัดแต่งกระทง จัดแต่งห่อ เดี๋ยวดู คุณนายคุณนายคุณนายหนึ่งเนี่ย
เจ้าจะบอกสิเรตติ้งข่อยตกมาเลย
คุณนายหนึ่งเนี่ย
คุณนายขายห่อ
เขาบอกมีคนมาเลี้ยงนะ
ลูกน้องผมเป็นคุณนายนะเนี่ย
เก้า
คุณนายขายห่อ
เดี๋ยวยืมเงินลูกน้องใช้เลยช่วงนี้ครับ
สิบห้า อันนี้สิบห้า
ตอนนี้มีออเดอร์มา ห้าสิบห่อนะ จัดไปแต่ว่าที่ทำนี่น่าจะเกินห้าสิบ นี่ครับ
รอรอขึ้นซื้อ
รอขึ้นซึง
เราส่งไปแล้วล็อตหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
ขึ้นไปแล้วล็อตหนึ่ง
ขายไปยัง
อ๋อขายไปแล้วล็อตหนึ่งเมื่อเช้าเท่าไหร่นะ
สามสิบ
สามสิบห่อฮะ ออเดอร์จากบ้านตรงข้ามนะ
เล่าเหมือนเลย
ออเดอร์จากบ้านตรงข้ามเนี่ยครับ สั่งมาไป เลี้ยงลูกน้องที่โรงพยาบาลนะ สามสิบห่อจัดไปแล้วครับเมื่อเช้าบ้านตรงข้ามไปแล้วครับนี่รอบสองนะ
จะ
ใส่ feedback จะดีนะ
ส่งไปให้ยายที่นู่น
ส่งยังไง
ชุมพวง
แซบไม่แซบไม่รู้จะรู้ก็ต่อเมื่อได้ลองแล้วฮะ ถูกใจไม่ถูกใจก็ ติชมก็ได้ครับ เราต้องมีการเริ่มต้นนะเมนูนี้ที่ร้านไม่มีนะมีแต่ทำกินกันเฉยๆอันนี้ในช่วงวิกฤตต้องหันมาพึ่งครับ
คน คนปรุงหลบไปแล้ว
ทำเมนูอาหาร Delivery อันนี้ก็กำลังขึ้น ซึ้งไว้นะครับ ได้ หนึ่งทีละสามสิบห่อครับ เอาแข็งแรงแข็งแรงแข็งขันกันหน่อย
ใบยอหมดไปเก็บไป
ฮะ
ใบยอหมดไปเก็บ
ใบยอหมดมันเก็บใบยอหน้าบ้านเนี่ยนะต้นใบยออยู่นะครับใบยอ มันเก็บใบยอนะ
ผักจากสวนทั้งหมดใช่ไหม
เดี๋ยวถ้าไก่ไม่ได้ผลิตเองนะ หน่อไม้ไม่ได้ผลิตเอง <laughs> มีแต่ใบแมงลักนะมาจากสวน ดีนะที่เราปลูกใบแมงลักไว้เป็นดงเลย <laughs> ได้ใช้เลยครับตอนนี้ ใบยอไม่พอครับ <laughs> เติมเติมเนี่ยใบยอ หน้าบ้าน ขึ้นดีๆนะวางเก้าอี้หักนะ
โอ้คนสูงก็ไม่มาเก็บ
โอ้ยแขนก็สั้นเนาะ ตกเก้าอี้ได้เมียใหม่เนี่ย <laughs> นู่นที่ยอดอีกฝั่งนู้นอีก เก็บใบยอเก็บใบยอนี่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 
เดี๋ยวนะ
ถือถือถือไว้นี่ นี่อ่อนๆเลยใบยอนี่ นี่ ใบยอ
แบบนี้
โอ้ปลายปลายหน่อยปลายปลาย
โอ้เสียแตก
เริ่มรู้คุณค่าของเงินครับช่วงนี้ <laughs> ไม่มีรายได้เข้าร้าน <laughs> ไหนทำ ที่พอจะเป็นเงินมาหล่อเลี้ยง ครอบครัวได้นะก็ต้องทำกันตอนนี้ โอ้โหเนี่ย ต้นเล็กๆได้หลายยอดเลย อ้าว
อ่ะ
ขาสั้นไม่ถึงอ้าวโน้มให้
ใช่อะสิขาสั้น ไม่เมียตัวสั้น อ่า
นะเยอะไหมพอไหมเนี่ย
โอเคนะ
ไปล้างน้ำ
โอเค
ดีนะครับนี่ครับ เราปลูกใบแมงลักไว้เยอะเลยครับ แต่หญ้ามันขึ้นท่วมนะครับ แถวยาวๆเลยครับสามแถว แต่มันงามมาก ได้ใช้ประโยชน์เลยครับตอนนี้ เป็นงามๆนั่นเลยครับ ล้างตัดเรียบร้อยนะ
เรียบร้อยจ้า
เอาแกนกลางออกนะครับคนกินจะได้กินสะดวกนะครับจะไม่แข็งนะ ของเราจะใช้เนี่ยเอาแกนกลางออกหมดครับ งั้นไปกินบางร้านบางเจ้านะโอ้โหแกนกลางไม่เอาออกนะแข็งนะเป็นเส้นเป็นใยนี่เน้นใบ อ่อนๆนะเอาแกนกลางออก อ้าวผลิตต่อ ใบยอมาเพิ่มนะครับนี่ เล็งมือหน่อยนะ นัดลูกค้าสิบโมงนะพร้อมส่ง <laughs> ตอนนี้จะสิบโมงแล้วนะ ยังนึ่งอยู่เลย ไม่เป็นไรครับ ของอร่อยรอได้ <laughs> ไม่อร่อยเพราะว่าเม้นเม้นด่านะเม้นด่าคนทำผมไม่ได้ทำนะผมคนส่ง <laughs> นี่คนนี้คนทำนะ
ปิดหน้าไว้จะได้จำไม่ได้
พูดเล่นครับอร่อยแน่นอนครับเพราะว่าลูกค้าในออเดอร์แบบหลังจากที่ทำกินกันแล้วเล่นให้ เพื่อนคนรู้จักกินนะโอ้โหสั่งออเดอร์กันใหญ่แล้ว ให้อร่อยได้ไงหมกลาวๆโดยน้องเอมสาวลาวเนี่ยนี่สาวลาว ไม่ลาวได้ไงเนาะคนลาวทำเนี่ย
อ่า
เอาภูมิใจ เกิดเป็นคนลาวนะช่วงนี้เมนูอาหารอีสานอาหารลาวเนี่ยคนนิยมมากนะน้องเอม
พอเจ้ากินแต่ กินแต่อ่อมกินแต่หมกวันกินหมก
นั่นดิ
ถ้าลูกค้าขอเมนูอ่อมทำไง
อ่อมได้แต่ต้องสั่งแบบหม้อใหญ่ขึ้นไป
ล็อตแรกเสร็จเรียบร้อยสามสิบห่อ ยี่มีลูกค้ามารับไปแล้วที่ร้านถ่ายไม่ทันนะกำลังอาบน้ำอยู่ นี่ครับล็อตแรกครับสามสิบห่อนี่หอมไหม
หอมหิวเลย
หอมหอม ล็อตสองกำลังจะลงต่อครับนี่ครับ สามสิบสี่ห่อวันนี้ก็ได้หกสิบสี่ห่อเดี๋ยวเราไป ส่งลูกค้านะรอเสร็จก่อนอันนี้ ภรรเมียกำลัง list รายการออเดอร์ ที่ลูกค้าสั่งมานะครับนี่ครับโอ้โหยาวเหยียดเลย แหมขายดีขายดี เป็นตาชื่นใจหน่อยอย่างเงี้ย ยอมทนแดดทนร้อนนะจะส่งได้ครับวันนี้ รอบสองรอบสอง
อ๋อนั้นอ้อม
มันนึ่งได้ทีละสามสิบห่อครับสองซึง
ว่า
นี่ครับเอ็ม รีบจัดนะ สิบโมงกว่าแล้วยังไม่เสร็จเลย <laughs> ลูกค้าต้องกินก่อนเที่ยงเลยเนี่ย เวลา เร่งเรานะดู มี ลูกค้ามารับถึงร้านนะครับ
แต่ละ
<laughs> ขอบคุณเจดาคนสวยนะ เดินทางไกลมาจากเจ้าหอนะเพื่อมารับหมกห้าห่อนะขอบคุณมากนะ สุดยอดสุดยอด
อันนี้ใช่ไหม
ขอบคุณนะครับ ลูกค้า แม่มาซื้อถึงร้านนี่ <laughs> เจดาครับ นี่ไหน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 ดูหมาน่ารักหน่อย มีลูกมาด้วย
ไม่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 เลี้ยงคนแล้วค่ะ
มีลูกด้วยนี่โอ้ยกลัวกลัวกลัวหนีหนีหนี
ไม่เลี้ยงคนแล้วค่ะเลี้ยงหมาค่ะ เลี้ยงไม่เชื่อง
ลูกค้ามารับนะครับผมขอบคุณมากครับผมนี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ลูกค้ามารับถึงร้านครับ มีลูกค้ามาอีกแล้วครับนี่ลูกค้า คนนี้ออเดอร์เยอะนะคนนี้ออเดอร์สิบห่อนะสิบห่อ <laughs> ปุ้ยครับปุ้ย ไอหัวฟูเลยช่วงโควิดนี่นอนอยู่บ้านทั้งวันใช่ไหมเนี่ยฮะ
ไม่ได้ไปไหนเลยพี่
ขึ้นอืดเลยสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่
มีตังค์น้อยวันนี้
อ่าปุ้ย
ขอบคุณค่ะ
หมกหน่อไม้ใส่ไก่
เดี๋ยวรอบหน้าเป็นปรากฏนะ
นะนี่หมกปรากฏนะ ชุดส่งนะ วิ่งส่ง เตรียมของขึ้นรถเลย น้องเอ็ม เดี๋ยวผมกับน้องเอ็มจะวิ่งส่งนะครับ
มะม่วงไทย
มะม่วงของเจ๊กรกับ สะอาดปลอดภัยไร้โควิด สะอาดปลอดภัย
ให้น้องเอมไปด้วยคอย ส่งนะผมจะถ่ายคลิปนะอันนี้ทำคลิปด้วยก็เลยต้องเอาน้องเอมไปด้วย ครับพร้อมส่งพร้อมยัง
พี่อ่อยไว้
นี่เดี๋ยว
ถ้ารอบเย็นมีอีกจะทัก
ไปแล้วครับพร้อมยังน้องเอม นะครับเดี๋ยวไปส่ง หมกหน่อไม้ให้ลูกค้ากันครับผม ถึงที่แรกครับส่งข้างนอก สำนักงานชลประทานที่แปดโคราช อันนี้ห้าห่อคุณจุ๋ม มาแล้วครับ
เอ๊ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับผม อุดหนุนแซ่บในซอย นี่เป็นลูกค้าประจำที่ร้านนะครับมาอุดหนุน
สวัสดีค่ะ นะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ถ่ายคลิปลง YouTube ด้วยนะเนี่ย
จริงเหรอ
จริง
สวยหรือเปล่าหนูอะ ไม่ใช่เหรอ
โอ้หม้อถูกเว้ย อ้าวนะถึงแล้ว อู่ต่อออโต้สวิตเนี่ยเจ๊กรเจ้าของบ่อบูสกายครับมาแล้วครับ
บริการส่งถึงที่
เจ๊กรครับบริการส่งถึงที่เจ๊กรอุดหนุน มะม่วงเขียวเสวยสองโลครับ
มะม่วงเขียวเสวย
กับหมกอีกเจ็ดห่อ ครับป่ะนั่นแหละเจ๊กร
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผม
ขอบคุณค่ะเท่าไหร่คะ
ครับผม ร้อยร้อยแปดสิบบาทครับ
ไม่ใช่สองร้อยเนี่ย
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
ขอบคุณ
รอกินนะนี่คิดว่าไม่ทันเมื่อกี้ให้ลูกน้องไปซื้อก๋วยเตี๋ยวตำลึงด้วยอ่านไม่ยาง
เร่งเร่งมาอยู่
จ้ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
จ้ะขอบคุณค่ะ ไปส่งแถวไหนมาบ้างเนี่ย
เพิ่งมีเจ้าที่สองนะ
อ๋อ
นี่ออกเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะสามมาส่ง
นี่ครับ มาส่งให้ลูกค้า ขอบคุณนะครับผม
ค่ะ
ไหนนะ โอ้ นี่หลังยิ้มเริ่มเลย กดออด น้องเอ็มกดออดเรียกนะ มาแล้วลูกค้ามาแล้ว
เอาปากกาเอาคลิปมาถ่าย
มาส่งลูกค้ามาส่งลูกค้าไม่ต้องอายไม่ต้องอายกล้องอายกล้องสวัสดีครับนี่ลูกค้าร้านแซ่บนะครับนี่วันนี้ เดินทางไกลเพื่อมาส่งให้ลูกค้านี่เพราะว่าเป็นลูกค้าร้านแซ่บเนี่ยเลยมาส่งให้
ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> เขินเขินอายกล้องหน้าสดจะอายกล้องนิดนึง <laughs> ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณพี่บุญค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็ ส่งบ้านสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยเป็นไงน้องเอม มีสีสันไหมชีวิตเราฮะ มีสีสันไหม
สีดำ
<laughs> สีดำ <laughs> ร้อนตับแลบครับตอนนี้เที่ยงครับท่านผู้ชมส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับมันมีทั้งส่วนที่เอามาส่งแล้วก็ส่วนที่ลูกค้าไปรับที่ร้านครับวันนี้ก็หกสิบสาม หกสิบสี่ห่อครับเรียบร้อยครับแป๊บเดียว ก็ได้รู้ซึ้งถึงคุณค่านะฮะเงินหายากครับช่วงนี้ เจอกับวิกฤตเศรษฐกิจแล้ววิกฤตโควิดเข้าไปเนี่ยโอ้โหแทบสลบครับผมเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านก่อนครับหิวฮะยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยฮะ เสร็จภารกิจครับวันนี้ Delivery ครับ ส่งหมกหน่อไม้ให้ลูกค้าครับโอ้ ร้อนเอาการเหมือนกันครับแหมกว่าจะได้ตังค์นะเหนื่อยครับก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามรับชมช่องแซ่บในซอยโคราชครับ ถูกใจนะ อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับช่วงนี้ เจอวิกฤตโควิดนะกับพิษเศรษฐกิจโอ้โหหนักเลยครับช่วงนี้ สู้ๆกันครับผมทุกคน สวัสดีครับ